สวัสดีครับ ผมช่องไอป่าหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสินค้านะครับ เป็นเบาะนั่งเนาะ ก็ เดี๋ยวลองแกะสินค้าให้ชมกันนะครับ ก็แกะออกมาเรียบร้อยนะครับ นี่เนาะมีอยู่สามชิ้น จากที่พับๆกันมานะแบนๆ อันนี้ ก็อันนี้มันสามารถพับได้นะนี่เห็นไหมมันแบนเนี่ย เอ่ออาก่อน แบบนี่น่าจะเป็นฐานล่าง น่าจะใช้นะ ปึ๊บ สี่เหลี่ยมเนาะนี่เนาะ นี่ก็เป็นฝา นี่ ปึ๊บปึ๊บ นี่ โอเค กลมกว้างๆเนาะ ขนาดนะครับประมาณ เอ่อ เมตรหนึ่ง ได้ ความสูง ประมาณสามสิบเซน โอเค โดยรวมก็โอเคนะครับ นิ่มอยู่นะ อะไรก็ปกติเก็บงานได้ดีอยู่ ไม่แพงเนาะ เอาไว้เสื้อแรงสามารถถอดประกอบขนย้ายได้เนาะ ก็หากใครสนใจสั่งซื้อครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ที่อยู่ไว้ให้นะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ